สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำขึ้นสำหรับ เพื่อนๆที่สั่งกล้วยลำพูนอบใบเตยของผมไปจำหน่ายนะครับ ซึ่งผมได้ทำแคมเปญพิเศษนะครับสำหรับร้านค้าที่สั่งกล้วยลำพูนผมไปจำหน่ายนะครับ โดยสั่งครั้งละ 20 แพ็คเนี่ยผมจะแถม กระบะไม้แบบนี้ให้นะครับ ทีนี้เมื่อ เพื่อนๆที่สั่งแล้วได้รับพัสดุนะครับ ในพัสดุเนี่ยเวลาเราแกะกล่องมาแล้วนะครับ กล้วย 20 แพ็คจะถูกบรรจุในกล่องนะครับ จะบรรจุไปพร้อมกับ กระบะไม้แบบนี้นะครับ นะฮะ แบบนี้ นะ จะอยู่ในกล่องพัสดุนะครับจำนวน 20 แพ็ค สมมติเราได้รับแล้วก็เอากล้วยออกนะครับ เอากล้วยออก แล้วทำการประกอบ กล่องนะครับ ที่กล่องจะมีอยู่2ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นถาด แก้ไขได้เป็นถาดนะครับ หรือกระบะไม้เนี่ยมี2ส่วน นะครับ ส่วนที่เป็นถาดไม้กับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นแผงแขวนนะครับ ตรงที่แผงแขวนเนี่ยจะมีเดือย นะครับ ผมจะทำเดือยเอาไว้นะครับ แล้วตัวที่กระบะด้านหลังเนี่ยจะเจาะ รูสำหรับเสียบเดือยไว้2รูแบบนี้นะครับ ก็นำขึ้นมาเสียบ ลักษณะนี้ นะครับ เสียบธรรมดานะครับ ไม่ต้องไปใส่กาวไม่ต้องไปอะไรนะครับ เวลาเราเลิกใช้เราก็ถอดออกนะครับ แล้วก็เก็บ อย่างนี้ได้นะครับ เวลาจะใช้ก็นำมาประกอบแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วนำผลิตภัณฑ์มาเรียงได้เลยนะครับ เรียง นะครับ เรียงเป็น2แถวแบบนี้ นะครับนำกล้วยลำพูนอบใบเตยเนี่ยมาเรียงเป็น2แถวแบบนี้นะครับ ก็เรียงให้สวยงาม นะครับ ไม่ว่ามันจะใส่ได้20หรือไม่ก็ตามนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับตอนบรรจุแล้วก็ความหนาความบางของตัวเนื้อกล้วยเขาด้วยนะครับสมมุติใส่ได้เท่าที่ใส่ได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ได้พอดี18แพ็คแล้ว2แพ็คที่เหลือเนี่ยก็เอามาแขวนโชว์แบบนี้ นะครับ เราก็จะได้ กระบะไม้สำหรับแขวนกล้วย เอาไว้จำหน่ายหน้าร้านได้นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่สั่งในแคมเปญพิเศษนี้สำหรับแคมเปญพิเศษชุดนี้นะครับ เรายัง ให้ร้านค้าที่สนใจนะครับ เปิดจองไปจำหน่ายได้นะครับ กล้วยลำพูนอบใบเตยของเราเนี่ยเป็นกล้วยที่ไม่มีการปรุงแต่งรส เพิ่มเติม นะครับ เป็นรสชาติธรรมชาติของกล้วย แบบ 100% นะครับ ไม่มีการใส่น้ำตาล ใส่น้ำผึ้งหรือน้ำผึ้งเทียม นะครับ เพราะนั้นผู้ป่วย โรคเบาหวานเนี่ยสามารถรับประทานได้นะครับ เพราะว่าเป็นความหวานตามธรรมชาติของกล้วยอยู่แล้ว นะครับ ส่วนกรรมวิธีนะเรามีการ อบให้มีกลิ่นหอมของใบเตย แล้วในผลิตภัณฑ์นะครับ เราจะมีใส่ใบเตยอบให้ไปด้วยนะครับ 2 ใบแบบนี้นะครับแพ็กเกจเราเป็นไม้สวยงามนะครับ ทั้งหมดเนี่ยตั้งใจผลิตด้วยความประณีตนะครับ เน้นคุณค่าของกล้วย แล้วก็ความอร่อย แล้วก็คุณค่าของงานไม้งานศิลปะ นะครับ ก็หวังว่าผู้ ที่สนใจนะครับ อยากสั่งไปจำหน่ายก็ยังติดต่อได้นะครับ แคมเปญนี้จะหมด คงไม่เกินเดือนเมษายนนะครับ เพราะกล้วยจะเริ่มหายากแล้วนะครับ ก็ยังให้โอกาสได้สั่งจองกันนะครับ แล้วช่วงนี้คิวเริ่มว่างแล้วนะครับ ตอนนี้รอไม่นานแล้วนะครับ เพราะว่าตอนแรกเปิดให้จองตอนแรกในคิวยาวมากนะครับ ตอนนี้สำหรับร้านค้านะ ถ้ารับไปจำหน่ายแล้วหมดนี่สามารถสั่งได้ตลอดเลยนะครับ แล้วรอไม่นาน นะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมหากสนใจนะครับ โทรมาสั่งจองได้นะครับ 093 153 3581 หรือทาง Facebook นะครับทรงศักดิ์ Thititharawat ภาษาอังกฤษนะครับ หรือในช่อง YouTube ก็ได้นะครับ ก็พิมพ์ชื่อผมเข้าไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็จะทำให้ ได้มีโอกาสได้ร่วมกันสร้างงานหาอาชีพนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ